แห่งความปลอดภัย คณะกรรมการป้องกันอุบัติภัยแห่งชาติ
ที่นี่ไทยทีวีสีช่องเก้าตอนนี้มาขอเชิญชมละครเรื่องรักไม่เป็น
ห้า ธันวาคม อุดมเฉลิมพระชนมพรรษา ไทยทั่วหน้า สองสดุดี ทุกที่ทุกสถาน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ที่นี่ไทยทีวีสีช่องเก้า องค์การสื่อสารมวลชนแห่งประเทศไทย จากนี้ไปดิฉันขอแจ้งรายการโทรทัศน์ ซึ่งมีรายการที่น่าติดตามชมดังนี้ค่ะ หลังจากแจ้งรายการแล้วเสนอรายการเพลงระทึกใจ เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที เสนอรายการธรรมะกับเยาวชน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเชิญชมรายการเพลงกล่อมอารมณ์นะคะ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีชมรายการเมื่อใจมีเพลง เวลา สิบแปดนาฬิกาจะเป็นรายการความรู้คือประทีปวันนี้เสนอเรื่องว่านหางจระเข้พืชมหัศจรรย์จากธรรมชาติค่ะ เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีรายการโทรทัศน์เพื่อการศึกษาของมหาวิทยาลัยสุ